หมอว่าอันเลย
ถ้าใช่หมดอะแวะถึงหมด
<laughs> แบตอาจจะบดเพราะชาติแบตมานี่แหละ
อืม
<laughs> ซื้ออย่างก็นั่นไม่เดินมาซื้อของตอนไหน เดินมานี่กะ
มันนี่อืม
อ๋อ
พอกับอย่างนี้เตี้ยพระกาบนี้ก่อน
อืม น้องบ่ได้เอาบ่ได้แต่งหน้าน้องบ่ลงเดี๋ยวแม่เอาหนมเส้นน้องชุดหนึ่งเด้อหนมเส้นลำหอวันนั้นน่ะ หนมเส้นน่ะ แม่ออกตังค์น้องก่อนเดี๋ยวไปบ้านน้องเอาตังค์ให้น้องเอาอย่างมาสักอย่างกระเป๋าก็เอามาสิบสามบาทเนี่ยมันจะแปลงหนมเส้นน่ะอ้าววันนี้มีกับข้าว
อืม
กับข้าวตังนี้มีบ่กับเสื้อผ้าฮะ
นี่ อืมเป็นขายเป็นน้องวัน
อ๋อขายเป็นบางเตื่อเลย
อืม
อืมอ๋อปุ้นปุ้นปุ้นนี่นี่มีกะนี่กะนี่ล้อนี่ล้อ นี่ล้อเออนี่ล้อนี่ล้อเออซื้อหมถั่วมัดเนอะ
เนี่ย อืม
ถั่วซื้อน่องยืมตัง ซื้อหมถั่วซื้อหนมเส้นหนมเส้นเจ้าปุ้นแม่ หนมเส้นหนมเส้นกับบะถั่วเจ้า บะบะเขือแหมมัด มะเขือมะเขือพวงเจ้าแล้วก็บะถั่ว มีหนมเส้นตัวเจ้าเพศล่ะมีหนมเส้นเจ้าหนมเส้น ยืมยืม ยากะทิเจ้า เอาอันนั้นแกงอย่างหาตังปุ้น
เป็นอันนั้นเนี่ยที่เป็นถุงนั่นเป็นน้ำน้ำยาขนมเส้นลาย
อ่าน้ำยาหนมเส้นสองอันก็ได้เลยชุดสามสิบเลย
นั่งขนมเส้นสองชุดกะทิสองชุด
เจ้า
จ้า
น้อง
แม่สมาร์ทอะ
เจ้าแม่เอาอย่างก็ อุ้ยเอาก็แม่เอาก็
เอาอะไรอีกคะ
เนาะ
นี่ของอีน้องเดียวน้องเอาตังค์ให้แม่แม่น้องคือน้องสาวบาทที่เหลือแม่เอาก็แม่เอานมเส้นทำชุดบ่ไม่กินบ่นมเส้นน้ำยาเอาก็
ทำว่ะ
ลำอยู่ก็มันนั่นน้องซื้อลำนะ เออ ผักกาดจ้อนก็ได้เจ้าผักกาดจ้อนมาตัวใดอะเจ้า เอาสองมัดเจ้า ครบพอดีจึงหนมเส้นน่าจะครบร้อยพอดีหนมเส้นปุ่นนะลูกตังอะ จ้า เอาที่จ้อนงามๆเออนั่นก็ได้เจ้า <laughs> ไปใส่แกงป่าให้มันลูก อุ้ยแถมกะเจ้า
แตงให้หนึ่งถุงนะคะ
อุ้ยขอบคุณเจ้า
จะทิ้งเจ้าอยากใส่ตั้งหลังอ่ะเปิดนั่ง
<laughs> ได้ได้เปิดประตูตั้งหลังเลยเจ้า <laughs> ผ้ากล่องท่านของลูกตัวว่าเอามา เจ้า
ขอบคุณนะคะ
เจ้า ได้ละ
เอาเรียบร้อยค่ะ
เจ้า <laughs> วันนี้หลงอะ <laughs> วันนั้นวนซ้อหา <laughs> กำนี้หูละ อะไรเพศ อืมเนี่ย ฟันยังได้แปลงอย่างซ้ำ <laughs> ปากเหม็นก็ อันนี้ร้านยาลัก ได้แวะสักเตือเรื่องนั้น ได้แต่งตัว อันนี้ลุงสมอยู่ลุงอยู่ก็เมียบนตายก็ผสมนี่ตายก็อัน
สบายฮะ
เออเมียตายก็ประจายตาย
เมียเป็น
อ๋อเมียเปิ่นเออ
มันหัวเป็นมิ้งนะ
เมียเมียเก่านี่กับผัวเก่าลุอันแม่นั่นกะแม่
ก็จะสูง
เออลุงอ้ายนั่นนะ อืมลุงอ้ายนะลุงอ้ายว่านะ เออ
ใน